ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการรับโอนสินค้านะครับ ก็คือเป็นการรับโอนสินค้าจากทางต้นทางนะครับ จากสำนักงานใหญ่นะครับ โอนสินค้ามาให้เรานะครับ แล้วเราก็ทำการกดรับสินค้าตัวนั้นเข้ามาในหน้าร้านนะครับ แล้วก็จำนวนสต็อกสินค้านั้นก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เริ่มแรกนะครับ ให้เราก็ล็อกอิน ล็อกอินด้วย user ที่เราสมัครสมาชิกไว้ตะกี้นะฮะ อ่า พอเวลาเราล็อกอินเข้ามานะครับ เราก็จะมาพบกับหน้าหน้าหลักตรงนี้นะฮะ หน้าเทียบรุ่นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอธิบายตัวหน้าตัวนี้ก่อนนะครับ หน้าเทียบรุ่นเนี้ยก็จะเอาไว้เช็คว่าโทรศัพท์ลูกค้าหรือว่าโทรศัพท์ที่ทางเราที่จะค้นหาเนี่ยมันใช้กับรหัสสินค้าหรือว่าตรงกับรุ่นไหนที่เราต้องการสั่งนะครับ อย่างเช่นผมจะค้นหาที่เป็น S นะครับ อ่ะผม S S อะไร S สอง เอาดีนะฮะ สมมติผมค้นหารุ่นที่เป็น S สองสาม เนี่ยฮะ ทีนี้เราก็มาดูว่า S สองสาม เนี่ยที่เราจะสั่งเนี่ย สั่ง สั่งสินค้าเนี่ย มันเป็นรหัสสินค้าตัวไหนที่มีในหน้าร้านนะครับ ที่จะสั่งได้นะครับ มันก็จะมีคอลัมน์ที่เป็นรุ่นที่สั่งของนะฮะ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ หรือเหมือนกับรหัสตัวนี้สามารถที่จะใช้กับโทรศัพท์รุ่นนี้ได้อะไรประมาณนี้นะฮะ ครับผม หรือว่าผมพิมพ์ วี สี่สิบ อย่างเงี้ยฮะนะฮะ มันก็จะก็จะมา วี สี่สิบ ตรงนี้นะฮะ ทีนี้มันก็จะเช็คว่า อ๋อ รุ่นที่ต้องการสั่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับ รุ่นรองลงมาก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ ครับผม อันนี้คือเป็นข้อมูลยังข้อมูลจำลองอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะมีข้อมูลที่มีรูปภาพมีอะไร อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมทำการจำลองขึ้นมานะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการรับสินค้านะครับ รับโอนนะครับ เรากดเข้ามาตรงนี้นะฮะแล้วก็มาที่รับโอนนะครับ รับโอนเนี่ยก็จะมีบิลที่รับโอนนะครับ แล้วก็รายละเอียดการรับโอนนะครับ เรามาตรงรับโอนเนี่ยนะครับ ทีนี้การรับโอนเนี่ย มันก็จะมีช่วงวันที่นะครับ ว่าเราจะรับโอนของวันที่ไหน จากวันที่ไหนถึงวันที่ไหนนะครับ สมมติว่าผมย้อนตั้งแต่วันที่หนึ่ง อ่า มันจะยังไม่มีข้อมูลนะครับ เพราะว่าทางสำนักงานใหญ่นะครับ หรือว่าจากทางหน้าร้านอีกฝั่งสำนักงานใหญ่เนี่ย เขายังไม่มีการโอนสินค้ามาให้เรานะครับ รูปแบบการโอนก็จะเป็นโอนลักษณะของบิลเอกสารนะครับ เป็นเลขบิลนะครับ ก็จะมีคอลัมน์ที่เป็นชื่อต้นทางกับปลายทาง อ่ะ ทีนี้สมมุติว่าเรามาที่ฝั่งสำนักงานใหญ่นะครับ เขาจะทำการโอนสินค้ามาให้เรานะครับ สำนักงานใหญ่เนี่ย อ๋อ อันนี้เดี๋ยวนะฮะ เพราะว่าผมล็อกอิน สังเกตได้ว่า อ่า มันจะมีอย่างนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเรา เราล็อกอินด้วย user ใด user หนึ่งของเว็บเบราว์เซอร์ตัวนี้นะฮะ แท็บถัดไปก็จะเป็น เขาเรียกว่ามันก็จะเป็นของ user นั้นนะครับ มันก็จะเป็น user เดี๋ยวผม ผมจำลองว่า อ่า ผมปิดตัวนี้ไปก่อน ผมใช้อีกเบราว์เซอร์หนึ่งนะครับ เป็นตัวแทนของสำนักงานใหญ่นะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวผมก๊อปตัวนี้มา อ่า สังเกตไอ้ตัวนี้ผมใช้ที่เป็น Google Chrome นะครับ อ่า ถ้าเป็น ถ้าเป็นฝั่ง เขาเรียกว่าฝั่ง Partner หรือว่าสมาชิกเนี่ย ผมจะใช้เป็น อ่า Microsoft Edge ตัวนี้นะฮะ อ่า อ่า เดี๋ยวขยายนะ อ่า ตัวนี้นะฮะ ทีนี้ Chrome เนี่ย ผมจะถือว่าเป็นแอดมินนะฮะ แอดมินเนี่ยเขาก็จะล็อกอินเข้า User ของเขาปกตินะฮะ อ่า ปิดตัวนี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตทำอย่างนี้เลยแล้วกันนะฮะ อ่า ทำแบบนี้นะฮะ อ่า เรามาดูว่า คือฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นฝั่ง เป็นฝั่งสำนักงานใหญ่นะฮะ ผมปิดตัวนี้ไปก่อน อ่า ฝั่งสำนักงานใหญ่จะอยู่ฝั่ง ฝั่งซ้ายนะฮะ คือฝั่งด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นฝั่งของสมาชิกนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ สมาชิกก็จะเห็นเมนูแค่ แค่นี้นะฮะ คือเมนูที่ใช้งานจะยังไม่เยอะนะฮะ ทีนี้ฝั่ง ฝั่งสำนักงานใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีเมนูของเขาครับ ก็จะมีเยอะอยู่นะฮะ เพราะว่าเขาเป็น สำนักงานใหญ่นะฮะ อ่า ทีนี้เวลาสำนักงานใหญ่เขาจะทำการโอนสินค้ามาให้เราเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูสต็อกของเขาก่อน อ่า เขามีสต็อกของเขาอยู่นะฮะ ทีนี้เขาจะทำการโอนสินค้ามาให้เรานะฮะ ทีนี้สำนักงานใหญ่เขาก็จะทำการมาที่โอนออกตรงนี้นะฮะ อ่า โอนออก ทีนี้เราก็จะมาที่ข้อหนึ่งนะครับ สังเกตอาจจะงง เมนูเนี้ยตัวเนี้ยนะฮะ กดลงมามันจะขยายมาเป็นสองเมนูย่อยนะฮะ ทีนี้สองเมนูย่อยเนี่ยก็จะมีเมนูที่เป็นโอนออก โอนออกเนี่ยก็จะมีเมนูเมนูย่อยลงมาอีกนะครับ เป็นหนึ่ง สอง สาม นะครับ แต่ถ้าเป็นรับโอนเนี่ยก็จะเป็นเมนูย่อยลงมาอีกเป็นหนึ่งกับสอง สังเกตดูนะฮะ ทีนี้เราจะทำการโอนออกใช่ไหมครับ เราก็มากดโอนออกตรงนี้นะฮะ มันก็จะเปิดหน้าหน้าใบเอกสารตัวนี้มาให้เราทำการโอนนะครับ ซึ่งการโอนออกเนี่ยนะครับ โอนออกเนี่ยตัวนี้มันจะใส่ชื่อหน้าร้านต้นทางที่เราอินเข้ามาอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็ให้เราใส่หน้าร้านหน้าร้านปลายทางนะฮะ ร้านปลายทาง ผมลงเป็น ผมลงเป็นชื่อร้านอะไรนะ อ่าอันนี้ผมลงเป็นชื่อร้านอ่าโทษทีนะฮะผมลงเป็นชื่อร้านนะครับคือต้นทางจะเป็นตรงนี้นะฮะอ่าต้นทางอันนี้ปลายทางผมพิมพ์ว่าเป็นชื่อร้านที่สมัครสมัครตอนสมัครสมาชิกนะฮะผมลงเป็นชื่อร้านนะฮะ เสร็จแล้วมันก็จะมีชื่อร้านแล้วก็ที่อยู่ให้เรานะครับ ทีนี้ทางสำนักงานใหญ่เขาก็จะเลือกสินค้าที่จะโอนไปสาขา สาขาที่สองนะฮะจะโอนมาฝั่งนี้นะฮะอ่าจะโอนมาฝั่งนี้ นะฮะ ทีนี้ สำนักงานใหญ่เขาจะทำการเลือกสินค้าของเขาอะฮะ ทีนี้สมมติว่าสำนักงานใหญ่เขาจะเลือก ที่เป็นชื่อสินค้าที่เป็น รุ่นนี้นะฮะ อันนี้คือค้นหาตามชื่อสินค้านะครับ ทีนี้เขาก็จะทำการเช็คเลือกตรงนี้แล้วว่าเขาจะโอนไปกี่ กี่กล่องนะฮะอย่างเช่น อ่ะโอนเป็นหนึ่งกล่องก่อนนะครับโอนเป็นหนึ่งกล่อง แล้วก็ตกลงนะครับ เสร็จแล้วเอารุ่นใหม่เข้าไปอีกนะครับโอนรุ่นใหม่เข้าไป รุ่นใหม่ก็จะเป็น iPhone สิบห้าเนี่ยนะ ทีนี้จะโอนแบบแบบกล่องนะครับก็ติ๊กแบบกล่องแล้วก็ตกลงนะครับเสร็จแล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ไป สังเกตได้ว่าการโอนสินค้าเนี่ยมันก็จะมีจำนวน นะครับ แล้วก็จะมีช่องหมายเหตุตัวนี้ให้ให้ทาง สำนักงานใหญ่เขาลงหมายเหตุได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีหมายเหตุท้ายบิลให้ด้วยนะฮะว่าการโอนสินค้าตัวนี้มันมีความหมายยังไงแบบไหนอะไรประมาณนี้นะฮะก็ใส่เข้าไปได้ เสร็จแล้วก็ทำการกดโอนสินค้านะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ พิมพ์ใบโอนสินค้าออกตัวนี้ไปนะฮะ พิมพ์ไปก็ได้นะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ เรามาดู เรามาดูบิลตัวนี้นะฮะเรากลับมาดูการโอนออกตัวเนี้ยแล้วก็โอนออกแล้วก็มาดูบิล นะครับ บิลที่เราโอนออกเนี่ยก็จะมีบิลเอกสารตามนี้นะฮะเลขที่บิลที่โอนออกนะครับแล้วก็ร้านต้นทางนะครับแล้วก็ชื่อร้านปลายทางเนี่ยก็จะเป็นชื่อร้านนี้นะฮะ ทีนี้ เรามาดูฝั่ง ของร้าน ปลายทางนะครับ อ่าเรามาดูฝั่งของร้านปลายทาง ร้านปลายทางเนี่ยเขาก็จะมากดอ่าก็มากดดูตรง ฟังก์ชันที่เป็นการรับโอนนี่นะฮะ ก็มาดูที่บิลรับโอน สังเกตว่าบิลรับโอนมันก็จะมีบิลรับโอนที่เรา อ่าที่ทางสำนักงานใหญ่เขาทำการโอนมาก็จะเป็นเลขนี้ใช่ไหมฮะ อ่าก็จะมีเหมือนกันเลยข้อมูลเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันก็จะมีปุ่มสำหรับรับโอนนะครับ แต่สำนักงานใหญ่อ่า สำนักงานใหญ่ก็จะไม่มีปุ่มรับโอนนะฮะก็จะเป็นกลายเป็นปุ่มแก้ไขอะไรไปนะฮะ อาจจะแก้ไขได้นะครับลบได้กรณีที่ทางปลายทางเขายังไม่ได้มีการรับโอนนะยังไม่ได้กดรับก็คือ ทางสำนักงานใหญ่หรือต้นทางเนี่ย ก็สามารถที่จะแก้ไขหรือลบได้นะฮะ ทีนี้ เรามาดูปลายทาง ปลายทางเนี่ย เรามาดูสต็อกก่อนนะครับ มาดูที่ตรวจสอบสต็อกของเหลือ สต็อกมันก็ยังไม่ยังไม่ได้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเขายังไม่ได้กดรับนะครับ แล้วก็มาดูส่วนของสต็อกของต้นทางเหมือนกันนะฮะ สต็อกของต้นทางเนี่ยมันก็ยังไม่ไม่ลดลงนะ เดี๋ยวผมจะกรองมาเฉพาะสิบแล้วกันนะครับ กรองมาเฉพาะสิบก็คือหมายถึงว่าเป็นของ iPhone สิบ เป็นฟิล์มตัวนี้นะฮะ สังเกตว่าจำนวนคงเหลือมันยังอยู่ที่แปด นะครับ แปดจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ มันก็ยังไม่ลดนะครับ มันจะลดก็ต่อเมื่อทางปลายทางเนี่ยอ่าหรือว่าร้านร้านสมาชิกเราเนี่ยมีการกดรับนะครับ อ่า โอเค ทีนี้ร้าน ปลายทางเขาจะกดรับแล้วนะฮะอ่ามาดูที่บิลรับนะครับ เขาจะกดรับก็ปกติครับก็ไม่มีอะไรมากแค่กดรับ นะครับ กดเข้ามาก็จะเห็นรายละเอียดว่า สินค้าที่เรากำลังจะรับเนี่ยมันมีจำนวนเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วผมจะกดรับนะครับ อ่าหลังจากที่เรากดรับแล้วเราก็พิมพ์เอกสารตัวนี้ไว้นะครับ ว่าเอกสารเนี่ยมันก็จะมี บิลเอกสารจากข้อมูลจากร้านต้นทางแล้วก็ ร้านปลายทางนะครับ อ่าปลายทางแล้วก็มีรายการ สินค้าอะไรบ้างนะครับ เราก็พิมพ์ไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดูสต็อกนะครับ หลังจากที่เรากดรับนะครับ มาดูสต็อกของเหลือตรงนี้นะฮะ อ่า มันก็จะมีไอ้ตัวที่เป็น อ่าเนี่ยนะผมค้นหามาเฉพาะ สิบตรงเนี้ย อ่ามันก็จะมีรับเข้ามาหนึ่งเห็นไหมฮะ มันก็จะมีข้อมูลมาแล้วนะฮะของร้านเรานะครับ ของชื่อร้านเนี่ยนะครับสิบห้าล่ะ อ่าแล้วก็จะเข้ามานะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ไม่ได้นะครับมันก็จะมาหมดอย่างนี้นะครับผม สังเกตได้ว่า สิ่งที่เรา ส่งมา ในบิลนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับมาที่ หน้าร้าน ต้นทางนะครับ มาดูบิลเอกสารนะครับ ขอโทษทีนะฮะกด มาดูบิลตรงนี้นะฮะ ขออนุญาตพิมพ์นะฮะ สังเกตว่ารายการที่เราส่งมานะฮะมันก็จะมีค่า iPhone iPhone สิบห้า iPhone สิบ iPhone สิบห้า ใช่ไหมครับ หน่วยที่เป็นกล่องใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดู ปลายทางนะครับ มันจะมาแบบชิ้นให้เราด้วยนะครับ เพราะว่า มันจะมีหน่วยนับที่เป็นแบบกล่องกับแบบชิ้นนะครับ และทีนี้ เวลาเขาโอนมาแล้วเรากดรับเนี่ย มันก็จะมีการ เขาเรียกว่า transfer ในส่วนของหน่วยนับที่เป็นแบบชิ้นให้เราด้วยนะครับ ตัวผมก็มาแบบ แบบชิ้นนะฮะนี่ฮะ ก็คือ อ่าหนึ่งกล่อง นะครับ หนึ่งกล่องเนี่ย มันจะมีอยู่สิบชิ้นนะครับ ภายในกล่องนะครับ สิบชิ้นภายในกล่อง นะครับ ก็คือ iPhone สิบห้า เนี่ย นะครับ หนึ่งกล่องมันมีอยู่สิบชิ้น ถ้าเราดูหน่วยนับที่เป็นแบบชิ้น มันก็จะเป็นสิบชิ้นใช่ไหมครับ อ่า สิบชิ้น เพราะฉะนั้น เวลาเราโอนหนึ่งกล่องมาเนี่ย เวลาเรากดรับปั๊บเนี่ยจำนวนชิ้นมันก็จะมีมาให้เราด้วย เพื่อให้เราขายแบบชิ้นได้ด้วย หรือจะขายแบบกล่องก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราขายแบบชิ้นเนี่ย เราสามารถที่จะยิงขายได้เลยนะฮะ ยิงสินค้าคือสแกนบาร์โค้ดขายได้เลย แต่ถ้าเกิดว่ามีการขายแบบกล่องเนี่ย หน่วยนับแบบกล่องเนี่ย มันก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาในเรื่องของการขายก็คือ จำนวนกล่องที่อยู่ในหน้าร้านเนี่ยต้องมีมากกว่าสองกล่องนะครับ เราถึงจะขายแบบกล่องได้นะครับสำหรับสมาชิกนะครับ นะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือว่าถ้าเป็นสำนักงานใหญ่นะครับ ก็ ถ้าจะขายแบบกล่องเนี่ยก็ต้องมีจำนวนกล่องเนี่ยที่อยู่ในระบบเนี่ยมากกว่าสองกล่องขึ้นไปนะครับ ถึงจะขายได้นะครับ แต่ถ้าแบบชิ้นเนี่ยขายได้เลยนะครับ โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ รายละเอียดนะครับถ้ารายละเอียดเนี่ยมาดูรายละเอียดตรงนี้นะครับ รายละเอียดเนี่ยก็คือมันก็จะบอกว่า รายการสินค้าตัวเนี้ยที่เข้ามาเนี่ย มันก็จะเป็นแบบ แบบกล่องใช่ไหมฮะแบบกล่องแบบกล่อง นะครับ ก็คือมันมันมันจะไม่แสดงในเรื่องของ หน่วยที่เป็น transfer มาที่เป็นแบบหน่วยแบบชิ้นนะฮะถ้าเราถ้าเราส่งมาแล้วคือมันจะเรารับหน่วยนับแบบไหนมันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ นะครับแต่ถ้าเราดูในเรื่องของสต็อกนะฮะ ถ้าเราดูสต็อก สต็อกมันก็จะบอกแยกออกมาให้เรานะครับว่า ถ้าเป็นแบบกล่องมันจะเหลือเท่าไหร่แบบชิ้นเหลือเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็คงจะ ไม่ยากครับไม่ <laughs> ไม่งงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะว่าจะลงครั้งหนึ่งแล้วนะฮะก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม ครับสวัสดีครับ